สวัสดีค่ะ พบกันใน อี พี ที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ วันนี้มาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของธุรกิจอินดีมอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า เอส เก้า นั่นเองค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่า เอส เก้า มีดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรายังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของ เอส เก้า นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ จะเน้นทุกครั้งเลยเนาะว่าผลิตภัณฑ์ของอินดีมเป็นอาหารเสริมนะคะ ไม่ใช่ยารักษาโรคเนาะ แล้วก็ตัว เอส เก้า ของเรานะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายคือเป็นโภชนาเภสัชที่ชะลอวัยนะคะ ชะลอความแก่นั่นเอง ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เอส เก้า นะคะ จะอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย มีคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ ที่ช่วยบำรุงกระดูกแล้วก็ข้อต่อต่างๆ โดยเฉพาะนะคะ ฟื้นฟูคอลลาเจนที่อยู่ใต้ผิวหนังของเราชั้นลึกอะค่ะ ให้ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราดูอ่อนเยาว์แล้วก็ไม่แก่ด้วยค่ะ มีประสิทธิภาพในการดูแลระบบหัวใจของเราด้วยนะคะ สามารถป้องกันน้ำตาลในเลือดสูงได้ด้วยค่ะ ผ่านเทคโนโลยีที่ผ่านสามารถผ่านเข้าถึงเซลล์ เล็กๆได้เลยอะค่ะ ที่ดูแลสุขภาพของเรานะคะ ผ่านระดับเซลล์เลยเนาะ สามารถดูดซึมเข้าไปใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็ตัว เอส เก้า ของเรานะคะ มีส่วนประกอบหลักถึง ยี่สิบเอ็ด ชนิดเลยนะคะ พี่ๆสามารถเข้าไปดูได้นะคะ มีตัวทั้งคอลลาเจนเปปไทด์ แคลเซียม สารสกัดจากพลูคาวนะคะ คอลลาเจนเปปไทด์ type ทู ผงซิลิตัสไบโอ พาโวนอยนะคะ แม็กซีเนียม สารสกัดจากทับทิม เมเมโรโททีนนะคะ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากโกจิเบอร์รี่ เบต้ากลูแคนจากยีสต์นะคะ สารสกัดจาก อะเซโรลาเซรีนะคะ เอลฟาโรโฟเอ็กแอซิกนะคะ สารสกัดจากหญ้าหางม้า สารสกัดจากเอสตาเซนในสาลายแดงนะคะ โคเอนไซม์ คิว เท็น ก็มีค่ะ ซิงค์ออกไซด์ก็มีนะคะ สารสกัดจากโสมไซบีเรียก็มีค่ะ สารสกัดจากโสมสกัดจริงๆนะคะ แล้วก็สารสกัดจากโสมอเมริกาด้วยค่ะ มีวิตามิน ดี สาม เข้ามาด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ เป็น ตัวส่วนประกอบหลักๆสำคัญทั้งนั้นที่ร่างกายเราต้องการนะคะ ใครสนใจผลิตภัณฑ์ของธุรกิจอินดีม แล้วก็อยากมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ สามารถทักหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆได้ หรือว่าจะทักมาหาเจี๊ยบได้โดยตรงเลยนะคะ ใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติม อยากจะสอบถามก็สามารถทักมาได้ ไม่ ไม่สมัครสมาชิกก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่า แค่สอบถามต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถทักมาได้เลย แล้วก็ทีมงานของเรานะคะ พร้อมที่จะให้ความรู้เพิ่มเติมกับพี่ๆ แล้วก็ ใครนะคะ อยากจะสมัครเป็นสมาชิกอินดีมเพื่อ รับ รับสินค้าดีๆไปใช้ หรือว่าสามารถสร้างรายได้ได้อีกด้วยนะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ